สนับสนุนโดยยางรถยนต์ดีสโตน แหล่งรวมดีลช็อปกินเที่ยวสไตล์ซุปตา ดับเบิลยู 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 ดอท ตลาดนัดดารา ดอท คอม
NineEntertain จัดกิจกรรมตลอนออนแอร์ย้ายสตูดิโอไปออกอากาศสดกลางตลาดสตาร์เมืองระยอง สิบเอ็ด กันยายนนี้เจ๊แหม่มบุ๋มปนัดดา บอยเต้นตกมันบันเทิง เปิดเวทีเมาส์มันกันยกโขลง หกโมงเช้า สิบสอง กันยากีกิรติ ฝนนันทกา พัตโตะและใบเตยพรพจี ปักหลักรายงานข่าวบันเทิงที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง ส่งตรงผ่านรายการ NineEntertain Weekend สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีและ MCOT HD ช่อง สามสิบ พร้อมพบกับมินิคอนเสิร์ต White August ณ Love Sick Season สอง นางสาวไทย ดีเจอ้น ดีเจเทม ดีเจข้าวฟ่าง คลื่นสี เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม บอมฟีฟ่าแบงค์คิมมอนจากเดอะสคูล คงกระพันแสงสุริยะจากรายการบางอ้อ พลอยชมพูตั้มวราวุธ อ้นกรกฎ กันอาชีแอม จอยจิรพัฒน์ ต้นธนสิทธิ์ ทั้งเบียร์ กันกันชนุดสองสาวบูเบอรี่ แดนซ์มันกับปุ้ย จันเจ้ามาด เอมมี่แวด จากรายการงานวัดเฟสติวัล ต่อด้วยวงมาเจนตา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ชาวระยองเตรียมตัวให้พร้อมมาเป็นส่วนหนึ่งในหน้าจอโมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกัน สนับสนุนการตลอนโดย แหล่งรวมดีลช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา ดับเบิลยู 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 ดอท ตลาดนัดดารา ดอท คอม
ปิดท้ายกิจกรรมตลอดออนแอร์กันนะคะ สิบสอง กันยายนนี้แล้วค่ะ เรามีนัดกันนะคะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง รับรองว่าจะได้เจอกับทั้งกองทัพพิธีกรนะคะ แล้วก็ศิลปินดาราอีกเพียบเลย
ครับผม
รับรองว่าสนุกกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ยังไงก็มาเจอกันเยอะๆเลยนะครับส่วนตอนนี้ครับถามคุณผู้ชมนิดนึงฮะเคยได้ยินชื่อรางวัลช่อสะอาดหรือเปล่า
ค่ะ
รางวัลนี้ครับเป็นรางวัลที่สำนักงานปปชครับเขาตั้งใจมอบให้กับสื่อที่มีผลงานการต่อต้านการทุจริตและคอร์รัปชันนะครับซึ่งปีนี้ครับก็ใกล้ถึงเวลาที่จะมอบรางวัลนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
NineEntertain และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เชิญร่วมงานพิธีมอบรางวัลช่อสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สำนักงานปปช สนามบินน้ำ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ และร่วมยินดีกับการมอบรางวัลให้แก่สื่อที่มีผลงานต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน และมอบรางวัลแก่ผู้ชนะโครงการประกวดสื่อป้องกันการทุจริต ติดตามข่าวสารโครงการช่อสะอาดได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานปปช หรือสายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า
ตอนนี้มาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อเลยนะคะ กับเรื่องของหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ค่ะ เตรียมควักเงินหลักสิบล้านเลยนะคะ
อืม
เพื่อสานฝันธุรกิจของเขา ส่วนนางเอกสาวแต้วณฐพรค่ะ ก็เตรียมจะชวนหวานใจเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันด้วย
หลังพลาดไม่ได้อยู่ร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีของแฟนหนุ่มต้นอาจ เพราะว่าติดถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัด ทำได้แค่ส่งลูกโป่งไปร่วมยินดี แต่ล่าสุดนางเอกสาวแต้วณฐพรก็เคลียร์คิวในช่วงปีใหม่ เตรียมไปสัมผัสหิมะกับแฟนหนุ่มและแก๊งเพื่อนๆที่ประเทศญี่ปุ่นแทนแล้วล่ะค่ะ
ก็ไปกัน กับพี่ๆด้วยค่ะแล้วก็มีพี่ต้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าจะเป็นทริปแบบไปไปเล่นสกีไปอะไรอย่างงี้นิดหน่อยใช่ อันนี้ก็พี่ต้นชวนมาก็เลยเราก็เออว่างพอดีอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่แบบไม่ได้มีถ่ายละครก็เลย ว่าจะไปค่ะ